สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมรายการข่าวที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมข่าวคุณภาพมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือแม้กระทั่งเรื่องราวปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
คึกคัก บรรยากาศสมัครชิงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี วันแรกคึกคักมีผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี หนาแน่นทั้ง 30 เขต ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 23 ธันวาคม 2567 เวลา 8:30 น.ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในฐานะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ร่วมสังเกตการรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี แทนตำแหน่งที่ว่างลงจากการหมดวาระในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยมีนายวงชยาภัทรชัยวัฒนาศักดิ์รองผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยสื่อมวลชนและประชาชนร่วมสังเกตการในครั้งนี้ด้วย โดยคณะกรรมการเลือกตั้งกำหนดให้มีการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีในวันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคม 2567 ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.และกำหนดการเลือกตั้งวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งบรรยากาศการรับสมัครรับเลือกตั้งวันแรกเป็นไปอย่างคึกคัก โดยการสมัครในครั้งนี้มีผู้สมัครชิงเก้าอี้ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ทั้งหมด 3 คนได้แก่ 1. นางสาวศิริลักษณ์ปัญญาคำ 2. พลเอกสุนัยประภูชเน และ 3. นางอรพินจิรพันธ์วานิชอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะหมายเลข 3 มีกองเชียร์ตามมาให้กำลังใจอย่างคับคั่ง ในขณะเดียวกันการสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ก็คึกคักไม่แพ้กัน โดยมีผู้สมัครหนาแน่นทั้ง 30 เขตของจังหวัดลพบุรี โดยภาพรวมบรรยากาศการรับสมัครในวันแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งนี้ยังเหลืออีก 4 วันจะปิดรับสมัครจากนั้นจะมีการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครในวันที่ 3 มกราคม 2568 นี้สำหรับจังหวัดลพบุรีมีทั้งหมด 11 อำเภอจำนวน 30 เขตเลือกตั้งมีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 1,054 หน่วย มีจำนวนประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 598,151 คน สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีและอนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี รายงาน
ขอให้ได้สมความปรารถนานะเขาอยากได้เบอร์3อยู่แล้วเนี่ยสมความปรารถนานะลูกนะ
ฝากด้วยนะคะเบอร์3ค่ะฝากด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ